สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการช่างมันน้าที่ช่อง MeOod Channel นะครับ ก็อยู่กับน้องคำคูณนะครับ รถตู้ Toyota Commuter นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเกียร์นะครับ โอเค ซึ่งเกียร์เนี่ยมันเป็นเกียร์สายนะครับ ซึ่งก็จะมีสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเกียร์ก็คือตัวบูชที่สายเกียร์หลุดนะครับ หรือแตกหรือหักอะไรเงี้ยครับ ก็อาการก็คือเวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยจะเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วก็เกียร์ห้าเกียร์ถอยเนี่ยไม่ได้นะครับ จะเข้าได้แค่เกียร์สามและเกียร์สี่เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็เคยเจอกับตัวเองมาเหมือนกันนะ ก็คือสายเกียร์หลุดระหว่างทางนะครับ ระหว่างเดินทางก็ท่านใดที่ใช้รถตู้อยู่นะครับ เป็นรุ่นนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะ อันนี้ผมแนะนำว่าก็คือไม่ต้องกังวล แล้วก็ถ้าเจอปุ๊บก็หาที่จอดนะครับ ที่ปลอดภัยแล้วก็ดูที่ตรงคันเกียร์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันนะ ตรงนี้ก็ให้เราดึงอ่าตัวนี้ออกมานะ โดยที่เราไม่ต้องถอดหัวเกียร์นะ เพราะว่าเราอยู่ระหว่างเดินทาง อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ อ่าก็จะประมาณนี้นะ ที่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวเดือยตัวนี้นะ อันนี้หลุดอยู่ ก็ให้เรานำตัวที่อยู่ข้างๆกันนะ ตัวสายเกียร์นี้ อ่านำเข้ามาสวมอยู่อย่างนี้นะครับ โอเค มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะ ถ้าปกติก็เราก็สามารถเข้าเกียร์ได้นะ อ่า อย่างนี้ ซึ่งถ้าสมมุติในระหว่างเดินทางของเราเนี่ยระยะทางไม่ไกลมากนะครับ ก็สามารถใส่ไว้แบบนี้ก่อนได้นะ แต่ถ้าสมมุติระยะทางไกลมากก็อาจจะต้องหา cable tie นะครับ มาเพื่อล็อกเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เกียร์หลุดอีกนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาทำแบบวิธีที่จะสามารถใช้งานได้ยาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารื้อตัว control ตรงนี้กันนะครับ นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มองเห็นชัดนะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้สะดวก แต่สำหรับท่านผู้ชมก็ไม่จำเป็นต้องถอดเหมือนผมก็ได้นะ ตัว control ก็คือทำแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนละกันครับผม ตอนนี้เราก็ถอดมาลักษณะนี้นะ ผมได้ทำความสะอาดนะครับตัว บูทนะครับในนี้แล้วก็ทาจาระบีบางๆนะครับให้ช่วยหล่อลื่นนะครับแล้วก็ตรงนี้ ก็เดี๋ยวต้องเอา ตัวบูทเก่าออกนะ อืมตัวบูทเก่าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นยางนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่ผมซื้อมานะ จากที่ร้าน แล้วก็ ซื้อมาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นแหวน E นะครับแหวน E ring ตัวนี้นะครับ แหวน E ring นี้ก็คือไว้ล็อกกันไว้ให้ไม่ให้บูทเนี่ยไหลออกมาอีกทีหนึ่งนะจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ผมเผื่อเอาไว้นะครับ เพื่อ ให้เราเนี่ยได้ใช้งานได้นานๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบใส่กันเลย โอเคครับก็ตรงตัวแกนนี้นะแล้วก็บูท หรือตรงเนี้ย ให้เราจะโลมจาระบีเล็กน้อยนะบางๆแล้วก็ผมเอานี้ใส่เลยปุ๊บแล้วก็นำมาใส่แกนเลยนะ เสร็จแล้วปุ๊บก็ดันนะ ดันให้เข้าล็อกนะครับ อาจจะมันแน่นนิดนึงนะ เพราะว่าเขาจะไม่ไหลแล้วไม่ได้ฮะตอนนี้ใส่แล้วนะ ไม่ออกแล้วแต่ผมจะใส่แหวน E ด้วยล็อกตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะไม่หลุดแล้วนะครับ เราดึงเราใช้งาน สองด้าน นะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ แน่นแล้วก็ไม่หลุดนะ มั่นใจได้นะครับว่าอยู่ไปอีกนานเลย ถึงไอตัวบูทนะครับด้านในมันจะ แตกไปบ้างนะ ก็ยังมีตัวแหวน E ตัวนี้นะคอยล็อกไว้อีกทีหนึ่ง คือยังไงก็ไม่หลุดนะครับก็วิธีนี้ก็ อาจจะใช้ได้นานขึ้นนะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาประกอบกับนะครับให้เหมือนเดิมแล้วก็นำ รถไปลองขับกันว่า เป็นยังไงโอเคครับ ครับก็จากการใช้งานนะครับที่ได้นำรถไปทดสอบไปลองนะแล้วก็นำไปใช้งานในการใช้งานประจำวันเนี่ยก็ ไม่มีปัญหานะซึ่งก็ได้ทดสอบไประยะหนึ่งแล้วนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เกียร์ก็ไม่มีหลุดนะครับโอเค ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดกระดิ่งเลยครับถ้ามีอะไรดีๆก็จะนำมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ